ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ของสัปดาห์ที่ 20 แล้วก็ พวกเราก็มี อาหารฝ่ายจิต ที่พวกเราก็ รำพึงมาเรื่อยๆจนถึงเวลานี้ คือ ในช่วงหลังๆที่พวกเราอ่านมาเนี่ยก็มีการ รำเลิกว่าสมัยก่อนพวกเขาเป็นทาสออกมาก็อยู่ในทะเลทรายตอนนี้เข้ามา ในเมืองแล้วก็เป็นไทยเป็นอิสระเนี่ยแต่พวกเขานมัสการพระเท็จเทียม คือยอม มอบตัวเองให้แก่พระเท็จเทียมพระที่เขาสร้างขึ้นมาบ้างคนอื่นสร้างขึ้นมาบ้าง แล้วก็ทำให้เขาชีวิตของเขาเนี่ยอับเฉา จนเวลาที่ออกไปรบเมื่อไหร่ก็แพ้ก็แน่นอนเมื่อคนเราไม่อยู่ในศีลในธรรมแล้วเนี่ย พระเป็นเจ้าก็บอกแล้วแต่ เหมือนกันในชีวิตของเราก็เหมือนกันพี่น้องเราดื้อรั้นทำความผิด พระเป็นเจ้าว่าไงรู้ไหมครับแล้วแต่ลูก คำพูดเนี่ยทำให้เราหนาวเลยเพราะว่ารู้ว่าเนี่ย พระองค์เนี่ย ยอมให้เราทำผิด เพราะเราเนี่ยดื้อรั้น และความผิดอันนี้เองที่ทำให้เรา เจ็บปวดในภายหลัง และแทนที่จะได้รับพระพรของพระองค์ ก็ทำให้เราเหี่ยวเฉาไป นี่ต่างหากที่พวกเราจะต้องถือเป็นเรื่องสำคัญมากว่าถ้าหากเรายังนมัสการพระเท็จเทียมอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นเงินทองจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศ หรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อจะได้สิ่งนั้นมาเราอาจจะต้องลงทุนลงแรงแม้กระทั่งคอร์รัปชันเนี่ยก็ดูให้ดีนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ถาวร แต่ถ้านมัสการพระเจ้าแต่ผู้เดียว เราก็จะได้รับรางวัล ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึง มีคนหนึ่งที่มาหาพระเยซูเจ้าแล้วก็บอกอยากจะได้ชีวิตนิรันดร แล้วพระองค์ก็ถามเขาว่าเนี่ยรู้ไหมว่า บัญญัติข้อใดบ้างที่เขาจะต้องถือพระเยซูเจ้าก็บอกว่าอย่าฆ่าคน ฆ่าคนนี้ผิด ตั้งแต่ด้วยอาวุธและด้วยคำพูดด้วยนะครับ ต่อไปอย่าล่วงประเวณี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผิดต่อเนื้อหนังของเรา อย่าลักขโมย อันนี้ผิดต่อ ความ จริงใจความซื่อสัตย์ต่อคนอื่น อย่าเป็นพยานเท็จ นี่ก็คือสิ่งที่พวกเรา สร้างขึ้นมา จงนับถือบิดามารดาและจงรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง แล้วเขาก็บอกว่าเขาถือมาตั้งแต่เกิดแล้วก็พร้อมเสมอที่จะเดินหน้า แต่เมื่อพระองค์บอกว่านี่ เธอยังขาดสิ่งหนึ่งก็คือไปขายทุกสิ่ง และแจกจ่ายคนจนและเดินตามเรามา แต่พระคัมภีร์ก็ฉายให้เห็นภาพเลยก็คือ ชายหนุ่มผู้นั้นจากไปด้วยความทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สมบัติมากมาย พี่น้องครับ ในชีวิตของคนเราก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่ามีหลายอย่างที่เหมือนกันก็คือ ถ้าหากว่า พระเป็นเจ้าเป็นที่สุดท้ายของชีวิต เราไม่ทิ้งพระองค์แต่ประวัติว่าไม่ไป คิดถึงพระองค์นั้นไม่ใช่นานๆทีทีหนึ่งบางทีปีละครั้งด้วยซ้ำไป เขาเรียกว่าคริสตัง3ฤดูหรือ1ฤดูก็ไม่รู้ คริสต์มาสไปไหมไปปัสกาไปไหมไป ในอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่า เรายังถือว่าเราเป็นลูกของพระเป็นเจ้าแบบไกลๆ แบบไม่มีความอบอุ่นเลยเราจะอยู่ได้อย่างไร นะครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีคนหนึ่งที่ ล้างบาปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเขาบรรเลนด้วย ในวันหนึ่งก็เห็น มีการเล่าให้ฟังว่าเขาฟุบอยู่ที่ทุ่งนา ก็เป็นปัญหาที่ว่าเพราะคนคนนี้เขาทิ้งวัดมานาน เขาคิดว่าเขาเข้มแข็งแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้โดยที่พระเจ้าไม่ต้องมามีส่วนร่วมในชีวิตของเขาเลย ยิ่งไม่มายิ่งมีความสุข แต่พี่น้องดูสิฟุบที่นั่นเอาไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าตายแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากเรายังเลือกพระเป็นเจ้าเป็นที่สุดท้ายอยู่เนี่ย อันตรายแน่นอน แต่ที่สำคัญก็คือเรารักพระเจ้าแบบบ้างอันนี้มันแย่ตรงที่ว่ารักบ้างก็คือไปวัดบ้างสวดภาวนาบ้างเป็นคริสตังบ้างมันไม่พอนะครับ เพราะพระเป็นเจ้านั้นไม่สามารถเป็นที่สอง ถ้าพระองค์ไม่เป็นที่หนึ่งในชีวิตพระองค์เป็นที่สองไม่ได้ เราจะเอาอะไรมาแทนที่ของพระเจ้าก็ตามใจ แต่พระเป็นเจ้าไม่สามารถที่จะเป็นที่สองในชีวิตของเรา ขอให้พี่น้องจงเสียสละเวลาให้พระเจ้าอย่างที่พระองค์สมควรจะได้รับนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์